เล่นเกมนี้สักตาหนึ่งแล้วเราก็แบบไปนั่งเล่น ดูก่อนว่านั่งทำอะไรดี ถ้าไม่มีคนก็ปิดไลฟ์เลย <laughs> Mission Collab
You need to protect the target until the end to secure the left cargo.
ทำอะไร บิด ซาดีน่าโอ้ โอ้อัพแพดใหม่ เลือกตัวละครจากในนี้ได้ ว้าว แล้วตัวละครที่เขาเลือกกันมึงเลือกกันเมพมาก ใครเชิญอะวาคิมมี่เชิญวาคิมมี่กูไม่ได้เล่น <laughs> วาคิมพี่ไม่ได้เล่นพี่เล่นอย่างอื่นอยู่ คิดว่าจะมีคนซื้อไหมจะมีคนลง equipment ไหม ถ้าไม่มีไม่
I'm glad it's not one of those shaky.
มีจะเอาไปซื้อกระสุน ไม่ใช่อะไรหรอกมีก็จะเอาไป ออกกระสุนให้หมดเลยเนี่ย ลงให้ก็ได้เอา <laughs> ลงให้ก็ได้ ที่เราจะมีแต่
I'll take care of this area.
ตัวบัฟเหรอวะ
고마워.
ผมว่า
May I take a look at your laptop?
ขึ้นข้างบนดีกว่า
So cool. I'm sorry. 안녕.
อ่านยัง
There's an enemy here. Whoa, this armor plate looks pretty solid.
มันยิงกันตรงไหน แล้วไม่มีใครติ๊กบอกกูด้วยนะ โอ้ยอือหือ แล้วไม่บอกด้วยว่าอยู่ตรงนี้ แล้วไม่บอกด้วยว่าอยู่ตรงนี้ไอตอนไอคนวิ่งกลับอ่ะโอ้ <laughs> วิ่งไปแล้วไม่บอกด้วยนะว่าอยู่ตรงนี้โผล่ออกมาเรียบร้อยเลย แม่งไปติ๊กอยู่ในทะเลทุเรศมาก เหลือเท่าไหร่เหลือ4-2 ดาวหมดแล้ว
Let's say the first one was a practice round.
ดาวหมดแล้ว เมื่อกี้คือแบบไม่บอกด้วยว่าอยู่ทางขวา <laughs> แล้วมันไปติ๊กอยู่ในทะเลอะทุเรศมาก <laughs> ไอเราก็แบบเอ๊ะไปอยู่ทำไมในทะเลหันไปหันกลับมาเอากูตายแล้ว ไม่เป็นไร <laughs> ผมลงเงินไปแล้วรอบที่แล้ว เออ ผม funder ไปแล้ว ผมเป็น the best funder the first funder
Level 1. Armory level 1. Armory level 2.
โอ้ย ขาดตั้ง 300
Tactics level 1.
เออ หาคนลงไปบ้างสิ รอบที่แล้วผมก็ลงให้หมดแล้วนะ รอบนี้ผมไม่ลงให้หรอก <laughs> เกลียนเว้ย
Shall we go to this side? Never mind.
ในเมื่อเราต้องลุยเข้าไปอยู่แล้วไง เราก็ใช้ปืน ถนัด
I'll secure this spot.
อันนี้ดีกว่า
I found a bandage here.
The enemy's down. Let's finish them. Just melting the stress away.
There's an enemy here! Run!
โอ้ยควันเยอะไปเกินเปล่าเราอ่ะ
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
อ๋อ อยู่ข้างล่าง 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 ได้
There's an enemy here! This isn't too bad. Already?
มันยิงกันอยู่ตรงไหนวะน่ะ
I see an
กูหาไม่เจอ <laughs> ยิงกันอยู่ตรงไหนวะน่ะสวัสดีครับ ใช่เล่นเกมใหม่ เล่นมาละตาสองตา สวัสดีครับคุณงูเขียว สนุกดีนะเกมเนี้ยบอกเลยสนุกสนุกเพลินๆดี
Armory level 3. Equipment level 2. Tactics level 2.
เหลือเท่าไหร่วะเหลือ 900สแกนเนอร์อีกสักอันดีไหมนะ
I'll check over there.
เก็บไว้600แล้วกัน
Can anybody help me?
เก็บไว้600แล้วกัน ไม่ได้มานานคิดถึงเหมือนกัน
Armory level 4.
<laughs> คิดถึงเหมือนกัน มาหาบ่อยๆนะต่อไปอ่ะ เพราะว่าเซริมคิดถึงเหมือนกัน
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
Here's a frag grenade.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
อุ้ย
The seed has been planted. Secure the area.
ว่าจะอ้อมมาด้านหลัง ครับจะพยายามมาบ่อยๆนะได้เลยขอบคุณมากครับมาบ่อยๆนะบอกเลย เพราะว่าเซริมคิดถึงทุกคนเสมอ อยากให้มาหากันบ่อยๆ มันยิงรถพังเลยนะ ไปอยู่ใกล้รถมันก็ยิงรถพังติดจ้าเธอ
Tracking assistant will be over soon. Hurry up.
โอ้โหไม่คิดจะหลบเลยเหรอครับลูกพี่
They were hiding there.
ยิงไม่ตายแล้วนะแต่อย่างนี้ยิงไม่ตายแล้วนะ <laughs> มาแล้วเพิ่งไลฟ์เสร็จบัดดีครับคุณทีมเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันนะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเล่นเกมนี้แป๊บนึงเดี๋ยวไปนั่งคุยกันเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่า โดนสไนยิงจากระยะ หวังผลที่อยากจากที่อื่น
Tactics level 3. Armory level 5. Equipment level 3. Tactics level 4.
อืม
I need more coins.
พอคุณไอจามปิดไลฟ์ไปบ้านผมก็กลับมา
Check on the teammate with the
<laughs>
help with the mission.
ง่วงเลยไปเร็วมาเร็วได้ได้ได้นอนหลับฝันดีครับฝันดีครับ
Watch my back, please.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
โอ้ไปไวเกินเพื่อน
Has been planted. Secure the area.
Am I the only one seeing them over there? Melting the stress away.
Uh-oh. Tracking assistance will be over soon. Hurry up.
Ouch, that hurts. Wow, they were hiding there?
โอเค อ่าระเบิดก่อน อืม แมปเปลี่ยนเดี๋ยวกลับมานะคะไปเติมเน็ตแบบได้ได้ได้
Equipment level 4.
Guys, I need some coins. I need some 9mm rounds.
ขาดอีก150เองอะ <laughs>
The seed has been dropped. Retrieve it now. Tactics level 5.
I'll attack over there. I need backup here, please.
2-2ว่ะรอบนี้เฮ้ยตึงว่ะสนุกดีนะเนี่ย
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
Found an enemy here. There's an enemy here.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
Wow, they were hiding there? This isn't too bad. We're done. There's an enemy here.
It's time to replace your armor plate.
Watch my back. Can anybody help me?
The seed has been planted. Secure the area.
โอ้ย มาไม่ทัน กำลังวิ่งตามมา อ๋อเพื่อนมันไปวางระเบิด อ่า โอ้ไม่มีของลงให้เพื่อนเลยครับรอบนี้
We should go here. Oops, forget that.
กลับมาแล้วโอ้โหไปไวมาไปเร็วเค็มเร็วแฮะสวัสดีครับ
Found a gas grenade here. Found an enemy here.
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
There's an enemy here. Got a problem here. The seed is here.
ออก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 
Did you see that? There's an enemy there.
Done.
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งความไวเป็นของงูครับ <laughs> ไวมากบอกเลยยังไวเลย
Wow, they were
โอ้สวย ตามไป เย้ รอบสุดท้าย โอ้โหโดนลุมสองทางอะเนี่ย ต้องรวมเงินถือจากซื้อ juggernaut สักคนหนึ่งอะ
Equipment level 5.
I want to try a juggernaut.
จะมีใคร drop เหรียญให้เราไหม
This is your last chance. No mistakes.
How do I look?
One juggernaut remaining.
ไปเว้ย
Provide cover.
Follow the enemy here.
Magnetic field sensors active. Get to the now.
โอเค โอเค โอเคพลิกได้เพราะ juggernaut เลยเมื่อกี้โอ้โห คือโชคดีที่เพื่อนในทีมมันยังพอเก็บเงินเอามาลง juggernaut กันอยู่ หวัดดีเอลหมุนชนะไปแล้วก็เลยแบบมานั่ง
Am I allowed to have this much fun on a mission?
มานั่งสักตาหนึ่ง <laughs> คือเมื่อกี้ถ้าเผลอเพื่อนมันไม่เอาเงิน
Well done.
เพื่อนไม่เอาเงินมาให้ในการลงซื้อ juggernaut ตอนสุดท้ายนะ ไม่น่าชนะ น่าจะแพ้อยู่